อย่าทำนิสัยแบบนี้เมื่อเจอชาวสวีเดนนะคะ เมื่อเวลาที่คุณย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้ว เราอาจจะคุ้นเคยกับเวลาที่เราอยู่เมืองไทย แล้วเราเจอเพื่อนเราหรือเจอคนที่เรารู้จัก เราอาจจะทักเขาว่า เอ้ย ไปทำอะไรผอมจัง ไปทำอะไรอ้วนขึ้น ทำไมถึงขาวขึ้น ทำไมถึงดำลง ทำไมถึงสิวขึ้น ทำไมถึงหน้าตาเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วในประเทศไทยเองเราก็ไม่ได้ชอบให้ใครทักเราแบบนี้เหมือนกันนะคะ และในประเทศสวีเดนเนี่ยยิ่งห้ามเลยห้ามเลยนะคะ ห้ามทักแบบนี้เด็ดขาด เพราะคนในประเทศสวีเดนเขาถือว่าการที่เราไปทักเขาแบบนี้มันคือการบูลลี่นะคะ เนื่องจากว่าชาวสวีเดนเองเนี่ยเขาจะมีตั้งแต่คนที่เป็นตัวเล็กๆ ตัวตัวเล็กๆเลยนะคะ ตัวเตี้ยกว่าคนไทยก็ยังมีนะคะ หรือตัวใหญ่เลยก็มีนะคะ แต่เขาจะไม่เรียกกันนะคะว่าอีอ้วนอียักษ์หรืออะไรเขาจะไม่เรียกเลย แต่เขาจะเรียกเป็นชื่อกันเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาคุณเห็นเขาคุณจะรู้สึกอยู่แล้วว่าเฮ้ยเขาแบบเขาอ้วนนะคนนี้อ้วนนะ หรือคนนี้เขาผอมไปนะ หรือคนนี้เขาดูแล้วแบบสิวเต็มหน้าเลยนะ แต่คนสวีเดนเขาจะไม่ทักกันอย่างนี้เพราะมันเป็นการทำให้คนที่โดนทักอ่ะไม่สบายใจ จริงๆคนไทยหลายคนก็ไม่ชอบครูบีก็ไม่ชอบเวลาที่ตอนที่ครูบีอ้วนก็มีคนมาทักทำไมอ้วนจังเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องทักเราอย่างนี้เราก็กลุ้มใจอยู่แล้วว่าเราอ้วนถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณได้มีโอกาสไปประเทศสวีเดนนะคะ อย่าทักคนสวีเดนแบบนี้เด็ดขาดนะคะ สองก็คือว่าเวลาคุณพูดคุยกับคนสวีเดนนั้น อย่าใช้นิ้วชี้ไปที่หน้าเขาเช่นเวลาเราอยู่ที่เมืองไทยเราเราอาจจะแบบเจอเพื่อนกันเราก็ชี้หน้าแกแกแกได้ดูเรื่องนั้นหรือเปล่าเราชี้อย่างนี้ใช่ไหมคะแกแกได้ดูเรื่องนั้นหรือเปล่าหรือแกได้ดูหนังเรื่องนี้ไหมหรืออะไรเราไปชี้แล้วเราก็พูดซึ่งมันเรื่องปกติที่คนไทยเราจะทำแต่ชาวต่างชาตินะคะที่ประเทศสวีเดนจะไม่ยอมเลยเขาจะไม่ชอบให้คนมาชี้นิ้วเขาเพราะการที่ชี้นิ้วเนี่ยมันคือการสั่งหรือออกคำสั่งกับเขานะคะซึ่งอันนี้เขาจะไม่ชอบ ถ้าคุณอยากจะบอกให้เขาทำอะไรคุณก็ใช้แค่ปากแล้วก็กริยาอื่นแทนนะคะว่าจะให้เขาช่วยอะไร อย่าใช้นิ้วชี้ไปที่เขาเด็ดขาด เขาจะไม่ชอบเลยนะคะ สาม ด้วยความที่คนไทยอ่ะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาดีแล้วก็มีอยากจะช่วยเหลือนะคะ แล้วในประเทศสวีเดนอ่ะมีผู้สูงอายุเยอะมากนะคะ บางทีเราเห็นผู้สูงอายุเดินตามร้านต่างๆ หรือตามห้างต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะเห็นเขาเดินกระโผลกกระเพกหรือแบบมีไม้เท้าหรืออะไรก็แต่ช้าๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณไม่ต้องเข้าไปประคองเขาไม่ต้องไปช่วยเขานะคะ ยกเว้นว่าเขาล้มหรืออะไรที่เราแบบต้องเข้าไปช่วยเขานั้นอีกเรื่องนึง แต่การที่เขาเดินของเขาอยู่แล้ว อาจจะช้าบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ย คุณก็แค่ดูเฉยๆ เพราะว่าเขาทั้งหลายเนี่ยอยากจะช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะเขาโดยมากแล้วนะชาว สวีเดนนะแม้กระทั่งเวลาที่เขาย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราแล้ว โดยมากทุกคนน่ะก็อยากจะช่วยเหลือตัวเองมากกว่า ก่อนที่จะให้คนอื่นช่วยนะคะ ดังนั้นแล้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาคุณเจอชาวสวีเดนที่อายุมากๆแล้ว อย่ารีบเข้าไปประคองเขานะคะ บางทีแล้วคุณอาจจะเป็นคนทำให้เขาล้มก็ได้นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็อาจจะมีใครที่เราไปเปิดตลาดนัดนะคะ หรืออาจจะขายของหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะเขียนราคงราคาหรือเขียนอธิบายเรื่องสินค้าของคุณไว้บ้างนะคะ ที่ตรงโต๊ะเวลาที่คุณขายของนะ และถ้าเกิดคุณเจอชาวสวีเดนนะคะ ที่เป็นอายุมากๆเขามาแล้วเขาก็ยืนอ่านของเขาแม้ว่าเขาจะใช้เวลานานคุณปล่อยเขาไป คุณอย่าไปอ่านแทนเขา คุณอย่าไปบอกว่าอันนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอย่างนี้ หมายถึงว่าไปอ่านไอ้ตรงกระดาษที่คุณเขียนเลยนะคะ อ่านแทนเขาแล้วก็บอกราคาไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอบางคน ผู้สูงอายุบางคนจะพูดว่าฉัน อ่านออก เขาตอบกลับมาเนี่ยเราจะหงายหลัง เพราะว่ามันเป็นการที่เราไปอ่านให้เขาฟังนะคะว่าเอ้ยของของฉันเป็นอย่างนี้นะราคาอย่างเงี้ยนะบางทีมันเป็นการแสดงออกเหมือนว่าเขารู้สึกว่าเราไปบูลลี่เขาว่าเขาน่ะมองไม่เห็นเขาแก่แล้วอะไรประมาณนี้ต่อให้เขารู้สึกตัวเองว่าเขาแก่แล้วแต่เขาก็จะบอกว่าเขาอ่านออกนะคะก็ปล่อยเขาอ่านไปอ่านช้าๆก็ปล่อยเขาอ่านไปนะคะอันนี้มันจากสี่ข้อนี้คุณจะเห็นได้เลยไหมคะว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนมันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นแล้วความเท่าเทียมกันในประเทศสวีเดนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราพอเราเป็นชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ประเทศสวีเดน ควรจะเรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้เพจครูบี่บี Bibbi in Sweden ด้วยนะคะครูบี่บีจะเริ่มทำคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศสวีเดนที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ ที่จะไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาอย่างเดียวนะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ เรื่องการดูแลผู้สูงอายุในประเทศสวีเดนนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างที่เราอาจจะเอามาใช้ในประเทศไทยเราได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์หรือกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ครูบี่บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ